สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชมต้น หมากเล็กหมากน้อยหน่อยครับ ตอนนี้เจ้าของเขาเลี้ยงไว้ หลายปีมาก
ครับ
นานมาก กี่ปีแล้วครับเกษมต้นนี้
ตอนนี้ประมาณประมาณสามสิบ
สามสิบ
สามสิบปี
มีโพรงด้วย
ไม้เก่า
หมากเล็กหมากน้อยนี่เสน่ห์เขาเยอะนะครับ
หมากเล็กหมากน้อยเสน่ห์แรงครับแรงมาก เสน่ห์แรงมาก เพราะว่ามัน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 ยังเลี้ยงมัน มันเหมือนไม้ใหญ่จริงๆครับเหมือนต้นไม้ใหญ่จริงๆเป็นเป็นไม้ที่
ใช่ใช่
น่าจะเอามาเล่นกันน่าจะ แนะนำให้เลี้ยง พูดตรงๆเลยครับ แนะนำเลย เป็นอะไรที่ว่าคุณพอคุณเลี้ยงไปพอไม้เข้าอายุมากๆแล้วคุณจะทึ่งในในใน ในในตัวเขา เขาให้
ยิ่งยิ่งเลี้ยงยิ่งสวยนะหมากเนี่ย
ครับครับเลี้ยงได้หลายหลากหลายรูปทรงนะครับเลี้ยงได้สารพัดรูปทรงนะครับไม่จำกัดครับไม่จำกัดครับอย่าง อย่างต้นนี้ก็จะเป็นแบบ อะไรนะทรงเป็น เป็นไม้ญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ลักษณะคล้ายๆของญี่ปุ่น
มุมมุมนี้มุมนี้นี่สวยได้ถ่ายมุมนี้
ครับครับดูได้ดูได้ ดูได้ทั่วทั้งต้นเลยครับดูได้รอบดูได้ทั้ง ใกล้ไกลดูได้ทั้ง
เหมือนไม้ในป่าใหญ่
ทุกอย่าง กิ่งแขนง ก็ใช้เวลานานหน่อยครับต้นนี้เลี้ยงมานาน ก็ยังมีเก้ากว่านี้ก็มีครับ
เดี๋ยวขอชมโพรงหน่อยครับ
ครับดูได้เต็มที่ครับเป็นโพรงตั้งแต่โคนยันยอดเลยครับ
ว้าว
ทะลุยันยอดเลยโพรงเป็นโพรงกลางต้นเลยครับ
อันนี้เขาเรียก
เขาเป็นเขาเอง
เรียกสไตล์ยังไงตัวนี้ ออกญี่ปุ่น
เป็นญี่ปุ่นครับไม้ญี่ปุ่นก็เป็นไม้ยามาโดะนะครับ
ใบกำลังน่ารักเลย
ครับครับ ใบกำลังสวยกำลังแบบ เป็นซาก แบบเป็นโพรงทะลุต้นนะ ซึ่งมันไม่ค่อยมีไม้ไม้ ไม้ที่เป็นโพรงทางทะลุต้นเนี้ยมันมันไม่ค่อยมี น้อยครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกซากชาลิคือซากที่มันยื่นออกมาจากต้น แต่ไม้ที่เป็นโพรงเลยเข้าเลยโป่งฟ้าเงี้ยทะลุยันยอดเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะครับ แต่นี่เขาเป็นเขาเอง ตอนที่เลี้ยงใหม่ๆก็ ไม่มีโพรงนะครับไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อ
ครับ แล้วเรามาทำทำไว้ทำไว้ทำไว้แล้วก็เขาก็พออันนั้นเข้าผุทะลุเอง อยู่ดีๆก็ผุ ก็เลย ต้องเลี้ยงไว้เงี้ย
เสน่ห์เลยครับเป็นเสน่ห์ของต้นเลย
ครับครับครับ
เปลือกเขาสวยนะขาว
ครับเปลือกก็ นวล ข้าวนวลแต่ก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเท่าไหร่ครับก็รดน้ำไม่ค่อยไม่ค่อยทำอะไรมากเท่าไหร่ครับ ไม้ต้นนี้ไม่ได้ตัดแต่งมานานแล้วครับ เขาจะอยู่ข้างเงี้ยครับ นิดหน่อยๆแค่เรามาดูใบดูน้ำให้เขานิดๆหน่อยๆไม่ไม่เรื่องมาก
ใบเขาสวยนะ
ครับ
หมากเนี่ย
หมากใบช่วย
สวยสวยมากๆเลย คนไทยนิยมเลี้ยงกันเยอะหมาก
ครับก็ ต่างประเทศก็เลี้ยงนะครับ ญี่ปุ่นก็มีมากจีนก็นิยม ประเทศจีนก็นิยมมากมากเลยครับเป็นเป็น เหมือนเป็นอะไรที่แบบ
ต้นเขาจริงๆแล้วมันสูงเยอะไหม
ความสูงของลำต้นจริงๆโอ้โหมีมีมีไล่ไซครับมันมันจะย่อย
ที่อยู่ตามป่าตามเขาเนี่ย
ถ้าไม่ไม่โดนไม่โดนไฟไหม้ไม่โดน ตัดหรืออะไรปล่อยใหญ่ตามธรรมชาติจริงๆก็ต้นใหญ่จริงๆผมเคยเจอต้นใหญ่ยักษ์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 เลยครับใหญ่มาก ขนาด ความกว้างก็ประมาณต้องข้ามคนโอบอะครับจะสูงใหญ่ และเม็ดก็ หล่นลงมาแล้วก็จะขึ้น ทั่วไป เป็น เป็นไม้ที่ ไม่ยากนะครับทำง่ายชำชำกิ่งง่ายแล้วก็ เพาะเพาะเมล็ดอาจจะเพาะยากนิดนึงครับมันมีมีเคล็ดลับการเพาะ เพาะเมล็ด
หมาก หมากเล็กหมากน้อยนี่นะ
ครับมีมีมีเคล็ดลับการเพาะ
อืม
เพาะเมล็ดได้แล้วก็ แต่มันจะช้ากว่าการชำชำกิ่งดีกว่าครับชำกิ่ง
มีติดบ้านไหมก็ดีนะครับ
ครับครับครับมี
ทรงนี้ทรงนี้สวย
มีมีสักต้นหนึ่งแล้วแล้วเราก็ขยายพันธุ์ได้ครับ
ตั้งตั้งโชว์สวยเลยนะ ชื่อก็มีชื่อมั่งคั่ง
ครับมั่งคั่งมากเล็กมากน้อย เออมีคนเข้าสงสัยว่าทำไมชื่อมากเล็กมากน้อย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังสักนิดนึง
อ๋อเออ
คือคือคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเข้าไปป่าเนี่ย ไปป่าไปห้ากินไปทำไร่ทำอะไรเนี่ยเวลามากหมดเนี่ยมากที่กินกระพูเนี่ยหมดเนี่ยเขาจะไปทากเอาเปลือก เปลือกต้นเนี้ย ต้นใหญ่ๆว่าอะไรเอาเปลือกมากินแทนมากได้ครับกินแทนมากได้
อ๋อ
ก็เลยเรียกชื่อว่ามากคราวนี้คนแล้วก็ เรียกว่ามากพอคนกรุงเทพก็เลยคนกรุงเทพเขาก็พวกกรุงเทพเขาจะเรียกมากเล็กมากน้อยก็รู้จักกันในชื่อนั้น
อ๋อ มีมียางมียางไหมเปลือกมัน
ไม่มียางครับไม่มียาง
อ๋อเลยเคี้ยวได้
มีน้อยมียางน้อยๆแต่คนแก่ๆเขาจะมาเคี้ยวแทนมากเลย
อ๋อ อ๋อก็
ถ้าไม่มีมากกิน
ก็เมาได้เหมือนกัน
ก็คงจะได้อะตึมๆ
<laughs> ฟินฟินตึมตึม
นั่นแหละครับที่มาของคำว่าหมากเล็กหมากน้อย
อืม
แต่ชาวบ้านก็เรียกอะไรมั่งคั่ง เขาเรียกมั่งคั่ง
อ่าภาษาถิ่นอะไรนี้นะอ๋อ
ครับ บางบางที่นะทางบางที่เขาก็เรียกหมากส้มปล่อย
อ๋อ
หมากส้มปล่อยผมเคยได้ยินคนทางทาง ทางปราจีนเรียกเขาเรียกหมากส้มปล่อย
อืม ครับเพื่อนๆชมกันเพลินๆไปเลยวันนี้ครับสวัสดีครับ